สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่สองเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บ่มีวัดนะคะพาพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเขามาเป็นโตดตัดเลนสองศูนย์นะคะ พาพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะต่องวดนะคะแนวทางของปู่บ่มีวัดนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะการนะคะปู่
อ่าเจริญธรรมเจริญโชคเจริญบารมีเด้อทางแอดมิน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
ค่ะผู้การนมัสการค่ะ
อ่าเมื่อ เมื่อเมื่อคืนก่อน อ่า ว่าเลขมันออกไปแล้วเมื่อวานจะเป็นจังไดแน่ ปู่ก็เลย มา เฮ็ด อย่างใดอย่างหนึ่งที่ว่าที่จริงบ่อยากเฮ็ดดอกเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ อ่าทางพระทาง กัมพูชานี่นะทางทางเขมรนี่นะ
ค่ะ
เพิ่นทำพิธีเพิ่นเอาผ้าขาวมาเฮ็ดเพิ่นก็บอกวิธีเฮ็ดนะคันอยากได้โชคลาภนะเฮ็ดปู่ก็เลย ทดสอบเฮ็ดกับเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
เฮ็ดวิธีที่เอาผ้าขาวมาแล้วเฮ็ดให้เลขมันโผล่ขึ้นมามันแม่นอยู่บ่วะ
ค่ะ
ก็เว้านำกันนะเพราะว่าต่างคนต่างกลับกันละตอนนี้มันตึงเขตตั้งเขตชายแดน อ่ากัมพูชากับไทยนะ
ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่เด้อเพราะว่าปู่ก็เดินออกบ่ได้บอกตอนนี้ เอ่อเขาห้ามออกเดินทาง เขตเขตชายแดนให้อยู่นิ่งๆก่อนบางเทื่อเขาก็สิให้อพยพออกแต่ว่าปู่คงสิบ่ได้ย้ายออก
ค่ะ
เพราะว่าสงสารญาติโยมนำญาติโยมอาจจะ ย้ายไปห่างไกลจากชายแดนประมาณยี่สิบโลนี่นะ
ค่ะ
เออ แต่ก่อนอื่น ธรรมเนียมปู่ให้ไหว้พระก่อนเข้าห้องเรียนก่อนเนาะมันบ่ยากดอก
ค่ะ ค่ะ
เออเอาไหว้พระธรรมดาสั้นๆคือตอนนั้นแหละ
ค่ะ
อ่าตั้งใจหายใจเข้าลึกๆพุทหายใจออกโทยาวๆ ทำจิตใจให้เบาให้สบายก่อนที่สิไปฟังแนวทางของปู่อีก อ่าก็ สงบนิ่งจักหน่อยอ่ะตั้งใจพนมมือขึ้น
ค่ะ
อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมสามจบพร้อมกัน
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะสาธุ
สาธุ ค่ะ
บัดนี้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจเข้าห้องเรียนเหมือนเดิม ก่อน ที่ได้ฟังก็ เฮาก็ ตั้งใจดีๆที่ผ่านมา ก็ต่างคนก็ต่างเสียใจและดีใจ เออครูบาอาจารย์เพิ่นก็มีเข้ามีหลุดปกติ ทางปู่บ่มีวัดก็ขอโทษขออภัย บัดนี้ก็ ก็บ่ได้ ทิมปะละเลย ก็ว่าสิสู้ไปกันอีกเนาะ
ค่ะ
<laughs> เอาละปู่ก็ได้มาเฮ็ดคือครูบาอาจารย์เพิ่นบอกแหละ ปู่ก็สวดมนต์ภาวนาปู่ก็ แต่ว่าปู่สิเว้าอย่างว่าคันว่านิมิตที่ปู่ไปเห็นนี่คันตีปัญหาได้ คือสิได้เนาะคือปู่ว่าขาบ่แม่นหาบ่
ค่ะ
ที่ที่ขาปู่สองขามันยิงน้ำออกหั่นนะ
ค่ะ
ปู่ว่าเลขตุ๊กเก้าโตที่ได้จากผ้าขาวน่ะมันได้แล้วบ่ ออกอยู่บ่วะ เออ แต่ก็ปู่ก็ว่าว่าน้ำก็นึงเนาะที่จริงมันยิงตัวออกไปทั้งสองขานะ
ค่ะ
มันเออมันก็ได้อยู่ดอกแต่ปู่บ่มักตีปัญหาปู่มัก ให้กันตรงๆไปเลย
ค่ะ
อ่าบัดนี้ ตามที่ปู่ทำวัดสวดมนต์แล้วประมาณเที่ยงคืนก็ให้เฮ็ดตอนเที่ยงคืนเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็สวดมนต์แล้วก็เฮ็ดตามเพิ่นแล้วเอาผ้าขาวมาวางไว้ ในถ้วย ในถ้วยแล้วก็เอาธูปเอา บางสิ่งบางอย่างน่ะวางไว้ข้างละข้างใต้เป็นพระ
ค่ะ
พระแล้วก็เอาผ้าขาววางลงปู่ก็สวดมนต์ เที่ยงคืนเที่ยงก่อนสิเที่ยงคืนประมาณสองนาทีแหละ ก็สวดมนต์สวดมนต์ทับไว้ให้เลขมันขึ้นมาแม่งบ่เชื่อเอาลองเฮ็ดเบิ่ง
ค่ะ
ปู่ก็เฮ็ดตอนเที่ยงคืนนี่แหละปู่ก็สวดมนต์ตามที่เพิ่นสอนมานั่นแหละ สวดมนต์ไปหลับตาไปหลับตาสวดมนต์ไป จนเลยเที่ยงคืนแล้วก็เศร้าแล้วก็ แผ่เมตตา แผ่บุญกุศลทั้งแผ่เมตตาให้ตนเองแล้วก็ให้ผู้อื่น จบ จบแล้วก็กราบพระ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาตรงหน้าพระองค์น้อยๆดอกพอปู่ออกมาปู่ก็ถอยออกมา
ค่ะ
ปู่ก็มาพักธรรมดาแล้วก็สมาธิน้อยก็นอนไปนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็บ่ได้นิมิตฝันหยังบัดนี้ตื่นปกติปู่ตื่นตีสามครึ่งเนาะออกมามาเปิดเบิ่งบัดนี้เปิดเบิ่งกันจะๆนี่ล่ะบ่ได้ฝัน
ค่ะ
มันบ่ฝันเนาะว่าปู่บ่ได้ตั้งใจเพราะว่าเพิ่งโอ้ยเพิ่งออกไปแต่เฮ็ดเฮ็ดเอานี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเฮ็ดเอาในสูตรของเพิ่นเบิ่งว่ามันสิแม่นคือเพิ่นว่าบ่ปู่ก็เปิดเบิ่งในถ้วยที่ปู่เฮ็ดผ้าขาวไว้
ค่ะ
ไปเห็นเลขอีหลีมันมันแม่นบ่มีไผมาตัวมาเขียนไว้บ่ดอก
<laughs>
เออเลขเลขที่เห็นอยู่ในถ้วยที่เขียนไว้เด้อโยมมีตัวเดียว
ค่ะ
หกห้าแค่นี้
หกห้า
เออ
ค่ะ
เออนี่ครั้งแรกในชีวิตปู่ที่อ่าให้แนวทางมากับช่องเบิ่งแล้วรวยนี่มาสงสัยสิเป็นช่องเบิ่งแล้วรวยดีเด้อให้สมชื่อเด้อนี่เด็กตัวดีในชีวิตของปู่เลยเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนมีแต่เว้าเรื่องนิมิตฝันอ่าหลุดออกไปเบิ่งมองหันมองนี้แต่ตัวนี้ปู่เฮ็ด
ค่ะ
เอาตรงๆครั้งนี้เนาะเบิดแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะปู่
ปู่ก็สั้นๆอีหลีเด้อเนาะ
ค่ะ
เอาฉันก็เอาแผ่เมตตาให้ตนเองเนี่ยได้แล้ว
ค่ะ
เออเอออ่ะ
หกหกห้านะคะปู่
ห้าหกห้าตัวเดียวเด้อ
ค่ะ
เออบ่ท่านได้นิมิตหยังเฮ็ดเอา
ค่ะ
อ่ะแผ่เมตตาให้ตนเองก่อน
ค่ะ
อะหังสุขิโตโหมิ
สุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข
นิทุโขโหม
นิทุกโขโหมิ
ิ ปราศจากเวร
ปราศจากเวร
ความท
คุวามทุกข์
กข์ อาเวโรโหม
อิเวโรโหมิ
ปราศจากเวรภัย
ปราศจากเวรภัย
อภยาปัชโชโหม
อัพิยาปัชโชโหมิ
ปราศจากอุปสรรคอันตราย
ปราศจากอุปสรรคอันตราย
อานิโคโหม
อานิโคโหมิ
ิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
มีความสุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้รอดพ้น
รักษาตนให้รอดพ้น
จากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
จากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัทธาโหตุ
สัทธาโหนตุ
อเวราสุขชีวิโน
อเวราสุขชีวิโน
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
กะตังปุญญัง
กตังปุญญัง
พลังไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภ วันตุเต
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงได้เสวยผลบ
จุงได้เสวยผลบุญ
ญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
แล้วนั้นทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนเท
แล้วนั้นทุก
น
เฮ้อยาวโหด <laughs>
แล้วนั้นทุกรูป
แล้วนั้นทุกรูป
ทุกนาม
ทุกนาม
ทุกตัวทุกตน
ทุกตัวทุกตน
สาธุ
สาธุ
อ่าสาธุสาธุอ่ะ
สาธุ สาธุขอบคุณค่ะ
โชคดีมีชัยอ่ะเจริญธรรมอ่ะสาธุ
กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
กราบนมัสการค่ะ
ว่าผู้เดียวเนาะคอยกระไดทั้งที ปู่ เอาสิว่าพระบ้าแล้วนะ
<laughs> ค่ะ สาธุค่ะ
อ้าวเป็นอย่างดอกอาสาธุ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ปู่เราได้มาเม็ดเดียวเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ปู่เราเฮ็ดเอานะคะ ตามที่ปู่เราบอกสู่ฟังนะคะ พี่น้องคะได้หกห้าเม็ดเดียวเลยนะคะ พี่น้องคะเม็ดเดียวจริงๆค่ะพี่น้อง เอาบัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเขามาเป็นอ่าสองศูนย์เก้านะคะเป็นตัวตัดเลนนะคะสองศูนย์ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้รู้สึกว่าสิเป็นคลิปของหลวงปู่ทวดนะคะ ที่เขียนใส่ผ้าขาวให้ สองพื้นนะคะพื้นหนึ่งนี่ อ่าได้สามหนึ่งอีกพื้นหนึ่งได้สองศูนย์เก้านะคะ อันนี้ของที่ปู่เรา ขึ้นไปทางสวรรค์นะคะ แล้วก็เห็นหลวงปู่ทวดนะคะไปพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางต่องวดนะคะ แนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บ่มีวัดค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ